เออสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน quest ศาลเจ้านะครับผมก็เราต้องใช้เลนส์ที่ระทึกเนี่ยในการตรวจสอบเนาะตรวจสอบพื้นที่ในแต่ละที่นะครับผมผ่านจิ้งจอกตัวเล็กๆพวกเนี้ยนะฮะ ก็จะมี มันจะมีประมาณ สามสี่ จุดนั่นแหละเอาคร่าวๆแล้วกันนะอ่ะผมเอาประมาณคร่าวๆแล้วกันก็ มีข้างล่างข้างบนแล้วก็ตรงรูปปั้นอ่ะอันหนึ่งผมเอาคร่าวๆนะครับครับสำรวจให้ครบนะฮะผม พอเราสำรวจครบเสร็จปุ๊บเราก็จะมี quest ขึ้นมาเป็นสีฟ้าๆตรงบริเวณรูปปั้นตรงรูปปั้นตรงเนี้ยฮะ พอเสร็จแล้วฮะเราก็ไปตรวจสอบได้เลยตรวจสอบเสร็จแล้วฮะก็เลือกตามผมเลยครับเลือกหนึ่ง สอง สามตามลำดับไปเลยฮะเลื่อนลงไปข้างล่างได้เลยคือสบายๆฮะเนี่ย พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเอาเครื่องรางมาจากรูปปั้นตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยอย่าลืมเอาเครื่องรางกันนะฮะ เพื่อไปทำพิธีข้างล่างนะพอมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็ทำการชำระล้างใส่เครื่องรางไปเลยฮะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการอธิษฐานให้นะฮะ อพอเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยพอเราทำการอธิษฐานจะมี monster โผล่มาหนึ่งตนนะฮะซึ่งตีให้ ตีให้ตายเลยเอาง่าย เมื่อเราจัดการเสร็จฮะเราก็ต้องไปพิธีสิ่งชำระล้างแบบเปื้อนถามที่ฮะซึ่งจะมีที่แรกตามนี้เลยฮะแต่เมื่อเรามาถึงตรงนี้ฮะก็จะมี quest ขึ้นมาทันทีเลยฮะก็จัดการพวก monster ข้างหน้านี้ได้เลยฮะ เมื่อเราคุยกับรูปปั้นเสร็จแล้วก็จะให้ตามหาทานุกิทั้งหมดสามตัวนะครับผมซึ่งตัวแรกก็อยู่ข้างบนนี้เลยเนาะ ตามตามผมมาได้เลยฮะตรงนี้ ส่วนตัวที่สองฮะก็อยู่ตรงบริเวณทางลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมก็เดินเดินวนๆอยู่สักพักหนึ่งนะ ก็ตามมาเลยฮะ ก็จะแบบอยากเล่นอยากเล่นด้วยแล้วก็ตามตามไปเนาะ ตามเสียงไป สำหรับใครที่ไม่มีหูฟังนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเนาะตรง quest ตรงนี้ เพราะว่า นะมันต้องใช้ การฟังเสียงนิดนึงนะครับผม ส่วนเขาจะแปลงเป็นอะไรเขาจะแปลงเป็นเอ่อคบเพลิงนะฮะตรงตรงบริเวณนี้ ก็จะเนียนๆหน่อยผมก็หาอยู่ว่าเอ้ยมันอยู่ไหนวะในที่สุดก็เจอสักทีนะก็แปลงเป็นคบเพลิง ส่วนทานุกิตัวสุดท้ายนะครับผมก็อยู่ข้างล่างนี้เนาะ ก็ไอ้ที่ก็จะง่ายหน่อยง่ายกว่าตัวอื่นๆหน่อยนิดนึงตรงที่เขาแปลงร่างเป็น คบเพลิงโต้งๆเลยหรือเปล่าแบบ เดี่ยวๆเลยยืนเดี่ยวอะไรเงี้ย คือแบบว่าแปลงแบบนะ ไม่เห็นเลย โอเคเนาะเสร็จแล้วฮะผมสำหรับตรงนี้ พอเสร็จแล้วก็มาคุยกับรูปปั้นกับทานุกิสามตัวตรงนี้ฮะผมพอคุยรูปปั้นเสร็จเอ๊ะไม่ใช่รูปปั้นดิทานุกิ ทานุกิสามตัวตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมี quest ฮะเขาจะให้เอ่ เครื่องรางมาเนาะเป็นเครื่องรางเอาไปทำต่อตาม quest ไปเลยฮะตรงนี้ตรงบริเวณนี้ก็จะไม่มีอะไรละตาม quest เรื่อยๆเออส่วนตรงนี้เนาะเราใส่เครื่องรางไปเสร็จแล้วปุ๊บอ่าเรามันจะมีเสาอยู่ข้างบนนะครับคือเราต้องปีนขึ้นไปหาข้างบนว่าเอ้ยเนี่ย มันวางในปรับเปลี่ยนทิศทางในรูปแบบใดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองปีนขึ้นไปดูก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะเฉลยมาให้ว่าควรเปลี่ยนทิศทางไหนนะครับผม แต่ตามภาพนี้เลยเนาะ เออแล้วก็พอเราทำตรงบริเวณนี้เสร็จแล้วก็จะมี monster โผล่มาเนาะพอทำสำเร็จเสร็จแล้วก็เสร็จไปแล้วฮะเสร็จพิธีหนึ่งที่แล้วเนาะ แล้วก็เหลืออีกสองที่ครับผมก็ตามมาเลยฮะ ต่อไปครับผม ซึ่งจุดที่สองครับผมเราก็ warp มาตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเออมาทำเอาเครื่องรางอ่ะเออใช่ต้องเอาเครื่องรางก่อน ตรงบริเวณนี้เอาเครื่องรางก่อนนะฮะซึ่งต้องใช้เป็นธาตุสายฟ้าตัวหนึ่งนะฮะซึ่งจะได้เป็นเอ่อเครื่องรางมาเนาะครับ ยิงไปที่รูปปั้นเลยนะครับผมก็จะได้เป็นเครื่องรางมา ไปทำพิธีจุดที่สองนะฮะ เออพอเราได้เครื่องรางมาเสร็จแล้วครับผมก็มาตรงเกาะบริเวณนี้เนาะมันจะมีรูปปั้นเล็กๆเนาะผมลืม ลืม ถ่ายให้ดูเนาะพอดีว่าเออเราลืมกดอัด ก็มันจะมีรูปปั้นเล็กๆเนาะก็ถ่ายลงมาเลยนะฮะแล้วก็ทางก็จะเปิดออก โอเคแล้วเราก็ใส่เครื่องรางไปจุดที่สองเลยฮะส่วนบริเวณนี้ก็อันตรายนิดนึงเนาะเราก็ต้องเก็บไอ้เม็ดม่วงๆมันเรียกชื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเคฮะผมก็เดี๋ยวผมก็จะบอกทริคตามนี้เลยนะฮะว่าจะไปยังไง พอเสร็จแล้วฮะก็จะมี monster สองตัวโผล่มาก็รับมือดีๆนะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะถึกน่าดูเลยฮะ แต่เมื่อเราต่อสู้สำเร็จเสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นอันจบสิ้นครับผม สำหรับพิธีอันที่สองฮะต่อไปก็ไปอันที่สามได้เลยฮะผม ส่วนจุดที่สามครับก็จะอยู่ตรงบริเวณข้างบนขวามือนะมันจะมีเอ่อเป็นปล่องขึ้นมาเนาะผมเรียกยังไงดีอะอ่านว่าไอราโอมิอะไรเนี่ยแหละฮะผมก็ตรงบริเวณนี้เลยเนาะแล้วก็ลงไปข้างล่างปล่องมันจะมีเอ่อรูปปั้นเล็กเล็กๆอันหนึ่งให้เราถ่าย แล้วก็ลงไปข้างล่างได้เลยครับผมตรงนี้ มันจะมีทั้งหมดสามทิศนะครับก็ถ่ายให้ครบเลยเนาะ พอเราถ่ายครบเสร็จแล้วก็จะเป็นทางลงไปข้างล่างนะครับผม เอ่อพอเราลงไปข้างล่างเสร็จแล้วครับพอเรามาถึงแล้วเราก็จะไปเช็คเครื่องรางก่อนเนาะตอนแรกคือเราไม่มีเครื่องรางอยู่แล้ว เนาะเพราะเพราะว่าเครื่องรางนั้นอยู่ข้างหลังนะครับผมตรงบริเวณข้างล่าง เอ้ยข้างหลังข้างล่างอะไรล่ะข้างหลัง เราก็ต้องมาสแกนตรงรูปปั้นตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับผมเพื่อจะได้เอ่อเข้าไปข้างในได้นะครับ นี่โอเค แล้วก็อย่าลืมฮะมันจะเป็นรูปปั้นครับเป็นตัวสายฟ้าฮะ พอเราได้เครื่องรางมาเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอาไปใส่ ตามแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมันจะมีเอ่อรูปปั้นเนียนอยู่เนาะตรงบริเวณข้างบนนี้แล้วก็ตรงขวามืออีกอันนึงนะผมอย่าลืมไปถ่ายด้วยนะฮะ พอเสร็จแล้วครับเราก็สามารถเอ่อปรับทิศทางได้ทั้งหมดแล้วครบทุกที่แล้วนะครับผมก็จะขึ้นรูปตามภาพนี้เลยนะฮะว่าต้องปรับอะไรบ้าง พอเราครบสามที่เสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เรานะกลับไปหาคุณคาซารินะครับผมที่ข้างใต้จุดแรกเลยที่เราไปคุยกันนะฮะ ตรงจุดแรกเลยพอเราไปคุยกันเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยยังยังยังก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่งเพิ่งไปคุณคาซาริก็บอกว่าเอ้ยอย่างที่นะที่เธอต้องไปทำก็คือตรงบริเวณเอ่อเรียกว่าศาลเจ้าเลยไหมอะประมาณนั้นนะศาลเจ้าเราก็ลงไปข้างล่างเลยตาม quest ไปเลยฮะตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวเราจะได้ fight กับเอ่อบอสแล้วเนาะ พอเราคุยเสร็จแล้วนะเราก็ลงไปข้างล่างได้เลยนะครับผม ลงไปเอ่อ fight กับบอสได้เลย ตรงส่วน pattern บอสเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเอ่อ pattern ที่เหมือนกับ อันก่อนๆที่เราแก้มาเรื่อยๆก็ลองลองตีดูนะครับผมก็มันจะมีเหมือนยังไงดีอะผมจะพูดยังไงดีมันเหมือนเดิมอะ <laughs> เอาง่ายๆนะมันก็เหมือนเดิมอะ pattern ตรงนี้ คล้ายๆกับอันแรกๆเลยส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเออคลิปมันยาวแล้วเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากให้ผมทำก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ